สวัสดีครับคุณครูหนุ่ย ผมชื่อเด็กชายวิชยาปัชญาดาวิน ชื่อเล่นชื่อดีเซมอยู่ป.3/4 ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการพบเห็นหรือเคยเรียน เกี่ยวกับนาฏศิลป์พื้นบ้านและท้องถิ่นของจังหวัดปทุมธานี ผมไม่เคยพบเห็นนาฏศิลป์พื้นบ้านของจังหวัดปทุมธานี แต่ผมเคยเรียนนาฏศิลป์เรื่องนาฏศิลป์พื้นบ้านและท้องถิ่นของจังหวัดปทุมธานี มีข้าวแช่ นิยมทำต้อนหน้าร้อน เพื่อคลายความร้อน การจุดลูกหนู เป็นประเพณี เผาศพพระภิกษุ สามเณร การเล่นสะบ้า เพื่อให้หนุ่มสาวได้มีโอกาสพูดคุยกันอย่างใกล้ชิด ตักบาตรพระร้อย ทำในเทศกาลออกพรรษา โดยการนิมนต์พระสงฆ์100 รูปมาบิณฑบาตทางเรือ การลำพาข้าวสาร นิยมทำหลังออกพรรษา เชิญชวนกันมาบริจาคข้าวสารธรรมะขอบคุณครับคุณครูหนุ่ย